เลยนี่
เดี๋ยว ไม่ต้องเชื่อเว็บ
ได้ครับไม่ผมไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมไปขวาคุณเอ็มด้วย
There's no one left here. They got out.
ซ้าย
Check this out.
ผมหยิบผมหยิบ
Check this out. This'll work.
เฮ้ย นี่มันห้าโหลปะเนี่ย
เออว่ะห้าหลกนี่ว่ะ
ทำไมคุณไม่ตั้ง ให้เป็นชั้น
เอาใหม่ผมออกก่อนลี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  ลีทัก เอ้ยแต่เมื่อกี้คุณเอานี่มาใช่ไหมเอาล่างสุดมาปะไอ้พระรามเจ็ด นี่โหลดได้ระเบิดอะ
ผมไม่ได้มา
เดี๋ยวผมเอามาก็ได้
ผมเอา reload อันนี้มา
อ๋ออ๋อนี่โหลดเร็วใช่ปะ
ติด reload เร็วไป
โอ้มี แล้วเอากระสุนระเบิดมาให้ก็ได้ เสีย power shot ไม่เป็นไรหรอก ผมรู้สึกว่า perk แถวนั้น power shot ผมรู้สึกว่ามันดีสุดละ ยิงทะลุนี่แหละของดี ไปไปเอากระสุนระเบิดให้ทุกคนละ รอบนี้เอาจริงรอบนี้เอาจริงไม่มีเล่นเมื่อกี้ติดตลกไปหน่อย มาผมดูไม่ได้เมาส์ไม่มี
อ้าวมันไม่เริ่มสักที
ไม่เริ่มเพราะว่าคุณวูไม่ได้กด
คุณคิวเนี่ย คนคิวเยอะมากมากแล้วเนี่ย
คิวอินอินคิววัดนะ
อ้าว แม่ดับ
เนี่ย ขี้เกียจเล่าใหม่เดี๋ยวเล่นก่อนแล้วกัน
บีฟคุณทิงต้องบีฟงานอ่ะถ้าเขาตกลงอ่ะ
นาบีก็ไหนพี่
แต่เห็น challenge เขาน่าจะถอดใช้ปะ
ไม่รู้สิ
นั่นไง อ้าวอ๋อช่องเอาไปพูดของ คิวตกใจ
ช่องเอาไปพูดของคิวตกใจ ไหนดูคลิปดิคลิปนานไหมเนี่ย no damage 4คน
เมื่อกี้ไง หรือหมายถึงความยาวเหรอ
อืม
19 นาทีครับ แม่งคุณเห็นอันนี้ปะที่
Team 4, this is Rescue Leader.
ที่
Where the hell are you?
Sweeping the last sector. 10 minutes.
ผมบอกแล้วมันนานเพราะว่ามันต้อง
Get to the evac bus.
จูซอมบี้รัวๆไง
We need escorts now.
ตอนไปขนของอ่ะ
ยาววิดีโอแม่ง
There could still be people.
ปั๊มต่อปั๊มต่อปั๊มก่อนต้องเต็มตรงนี้แหละ
We got reports of infected in your area and we're out of time. Last ship leaves in 35.
ไม่เล่นครับถ้าถึงที่ว่างนะ
Time to go. Hello? Can anyone hear me?
What are you doing?
เราจะช่องแมวชิกเรา
I'm not leaving anyone behind. We've done what we can here, Shaw.
เอาให้เต็มเอาให้เต็ม
Evacuation's over.
จะซ้อมไหมเนี่ย challenge
I hear nothing. Quiet here.
ให้เต็มเลยได้ไหมเก็บให้หมดเลยแปลว่าเต็มทุกคนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวยังแกมาให้นะ
เต็มแล้วครับ
I see one.
ผมลืมไปว่ามันแต่ละคนมันใช้แค่หนึ่งนี่หว่า
They're quick.
เอามาเอามาเอามา
We killed the
เราทำได้เราทำได้เราทำได้
โหลดเร็วมาก
คุณวูฟ
อีกแล้ว
คุณวูฟ
เราเล่นจีฟอสสอง
คุณวูฟ เอาแผนนี้ลองเป็นสามคนดูก่อนก็ได้ลองละ
It's completely deserted.
ไม่หลุดเหรอ
Everyone must have gotten out.
หลุดจริงหลุด จริง ไปแล้วเดี๋ยว
Dude, look.
อะดรี นาลีนไม่เก็บหรอก
Hey, anyone need a med kit?
ผมไม่ต้องการ
Gunfire from the bus.
Rescue leader, come in. Enemy contact. We're okay, but that sand is going to bring more.
Moving to your position.
โอ้ย sniper rifle คุณพีทเอา burst มาเปล่าเอ้ยคุณวูฟนี่หว่าคุณวูฟไม่อยู่อีกอ่ะ ได้ฮะคุณวูฟมี sniper ฮะเอา two round มาหรือเปล่า
Dude, look.
I hear a zombie perfect.
คุณวูฟเอา two round sniper มาป่ะ
You should look at this!
คือยิงทีละสองนัดอะ sniper ยิงสองนัดเอามาปะ
Check this out.
น่าจะไม่มีมั้ง
งั้นผมหยิบแล้วกัน
น่าจะไม่ได้เอามา
งั้นผมหยิบ
I'll take it.
โอเคได้
Take a look at this.
That bus can't move without us.
Exile ไฟ
They'll never make it.
Team 4, we need all of you here before we move into the tunnel.
AK มีใครสนใจไหม
Dude, look.
If it shoots, I'll take it.
โอเค
Check this out.
งั้นปั๊มเลย ปั๊มไม่ขึ้นเลย
Check this out.
คุณพีครับ
ว่าไง
ผมเล่นในห้างกะโหลกผมไม่ขึ้นถูก ผมเล่นผ่านไปสองอย่างแล้ว
We can't risk going in without you. Good riddance, creep.
ขึ้นแบบว่ามันขึ้นแบบว่ามันไม่ขึ้นแบบมาร์คห้ากะโหลก
บั๊กหรือเปล่า
น่าจะมาถ้าผ่านไปสองรอบมันไม่ขึ้นกันแน่บักไม่น่ามี
มันไม่มีรูปเด็ก
Check this out.
Take a look at this.
เป็นอีกเลย
ใช่
Look, over here.
เอ้ยใช่ใช่ฟีนิกซ์
เอาให้ผมแล้วควันอะไรควันสามผมว่าควันสามน่าสนใจ
Team 4, we need all of you here before we move into the tunnel.
ผมเล่นผ่านห้ากะโหลกแล้วแต่มันยังไม่ขึ้น ติดถูกเลย
เอาละหรือว่าเล่นเล่นตอนไหนเล่นล่าสุด
แต่แบบ
เลยนะ
ถามหน่อยเล่นล่าสุดตอนไหนไม่เล่นในห้างหรอก
เมื่อตอน
เมื่อกี้เลยเหรอ
อันนี้ครับตอนเย็นตอนเย็น
ออกเกมปะ
Check it out.
ไม่ผมไม่ออกเล่นจนผ่าน
Rescue leader,
เลย
we are with you.
เล่นกับคุณมาม่า
Moving to the tunnel.
เหมือนไม่เคยเจอบั๊กนี้
ปกติเคยเจอแต่ออกเกมแล้ว save ไม่โหลดเฉย
You're too far. We can't go forward. We're not
ๆที่เป็นไป ได้นะที่ก็ออกตอนแรก
protection.
ไม่ลอง
Look at this!
ได้ครับ
จำได้แล้วคุณ จะปรับ
อ๋อ
วิธี
ปรับง่ายก็ไม่น่าขึ้นหรอกครับไม่ขึ้นนะปรับง่ายไม่ขึ้นนะมันไม่ถือว่าติ๊กถูก
They're going to get in!
ถ้ากรอบอะถ้ากรอบอะถ้ากรอบอะขึ้นแต่อันนี้มันไม่ใช่ อันนี้มันคือผ่าน มันไม่นับ
I'm cold-blooded.
ต่อมา
Help! Get back to the bus! It's too dangerous to split up!
Is that a lurker?
เลิกหลังขวาเนี่ยหลังรถบัส
Who wants a breaching charge?
ได้ครับวางให้
Ah, found supplies. Dude, look.
สวยสวย
The end of that lurker.
ขึ้นละ
คือจริงๆกรอบมันไม่ได้นะแต่มันบั๊กมันบั๊กให้ถ้าปรับมัน จริงๆมัน
เออ เอ้ยค้างเอ้ยค้างเอ้ยกลับมาละ
Check this out.
ออกแนวควันด้วย
ดูเฉย แต่ไม่เข้าดูนะเข้าเถอะ
ผิดก่อนนะต้องดูว่าไง
ก็ ก็ถ้าถามว่าได้กรอบไหมก็ได้แหละ
Someone grab this defense kit!
เป็นทีมสามเปล่า ต้องดูที่อินคิวบัสอะถ้าคุณอินคิวบัสเขาว่างก็เนี่ย แต่คุณที่ล่าสุดก็คือเขาบอกเขาก็เอาเขาก็เล่นด้วยแหละ ถ้าจริงก็อาจจะหาคนอื่นอาจจะเป็นคุณคิวก็ได้หรือว่าจะเป็นคุณอาร์ตคุณอะไรเงี้ย
พี่ลองดูเข้าของผมที่กระสุน
Camo grenade out!
ไม่ครับ งั้นปั๊มก่อนก็ได้ปั๊มกลับมาเอาควันกันก็
Found supplies.
ได้
Dude, look.
มันไม่ได้เล่นมาคือ ไม่เคยบอกว่า
ปกติได้ครับได้กระสุนนะเพราะปกติเวลาผมกระสุนหมดแล้วเล่นควันผมก็ปาควันเนี่ยนะครับ
อย่าง DLC มันขายกี่บาทครับ
โอ้ย
ค่อนข้างแพง
แต่ถ้าจริงก็ซื้อตอนนี้ตอนแจกตอนอันนั้นก็แจกไปแล้วดีกว่ามันเป็นใน เกมอะไรอย่าง ผมจะบอกตอนไหนที่เราจะเล่นกันนะทุกคน
You should look at this!
คือตรง
Road barriers, raised to keep civilians from jamming the port.
วางกล่องใหม่ก่อน
We can lower them. I know there's a control panel nearby.
แล้วก็ เราเล่นตรงนี้ด้วย
I hear a
อันนี้กล่องใหม่ กล่องใหม่สองอันข้างๆกันแล้วกัน
Supply bag.
ช่องนั้นนอกจาก perk นั้นมันก็จะมี ได้กระสุนเพิ่มล่างสุดเป็น มา special ซอมบี้เราได้ damage แรงขึ้น
Don't jam. The car in the barrier.
ซึ่งตอนนี้ธุรกิจไทยไม่พอ ของดีนี่
It's lowering slowly, but it's working.
มันต้องของ
Set up defenses! Use whatever you can find!
เตรียมระเบิดแล้ว
เล่นตรงนี้ครับเล่นตรงนี้
Found supplies.
อันนี้ใหม่หมดเลย ใหม่หมดเลยใหม่หมดเลย
Dude, look.
ด้านซ้ายใหม่หมดเลย
Reload. Will need this.
Hold up. Reloading. Kill the screamer. We got a problem.
มองไม่ถึง มองไม่ถึงมองไม่ถึงกล้อง
Infect.
เข้าอยู่เข้าอยู่ อันนี้ใหม่
Check this out.
ได้ครับ
Fuck yeah.
What are you doing? They're breaking in! The barriers are nearly down!
เด้งละ ได้ครับผมถอยมาให้อันหนึ่ง ละ
Supply bag.
ไม่อันนี้
Dude, look, we got a straight jacket.
ไอ้ข้างด้านซ้ายคือเก่าหมดเลยซ้ายที่มันอยู่ติดกันคือเก่าหมดเลย
Got the infector.
Get them off us!
Ah, found supplies.
อ่าไม่ อันนี้
Check this out. Angry bastards over there.
ใช่ครับ
Juggernaut!
Juggernaut! Be careful!
More like Juggernaut, right?
ไม่อันนี้
Self high five. Dude, look. Hold on, I'm reloading.
โอเคครับโดนวิ่งไปวางตรงนู้นเลยวางรถเขียวข้างหน้าเห็นปะ
That's it! Barrier's down! We're going through!
ผมเด้งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง วางเออวางตรงรถเขียว ผมเล่นนี่ไงผมเล่น semi ไง ผมเลยหยิบเป็นลูกซอง น้องอยู่อะ เอาวางกระสุนใน ก่อน
Supply bag. Check this out. Angry bastards over there.
นอนอยู่ฮะ special นอนอยู่จะนอนอยู่
Juggernaut!
Looks clear. We're heading to the checkpoint.
Got that damn bullet sponge.
ตายแล้วตายแล้ว
Mowing them down.
สวยสวยสวยมีเรือข้างหน้าหลังรถแดง เรื่องหน้าหลังรถแดง ผมวางกล่องใหม่ผมเก็บไอ้สบาย
เก็บทีเดียวเด้ง
สวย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 
มันน่าจะแบบ
โอเค
เก็บ
ตอนนี้
เด้งมา
ตอนนี้นะถ้าเราเดินไปข้างหน้าเลยอะมันจะ alert ถ้าอยากฟาร์มอยากปั๊ม equipment ก็ปั๊มตรงเนี้ย ใครมี equipment ไม่เต็มก็ปั๊มเลย ก็ดี ก็ดี
Check it out.
อันนี้ equipment อันนี้คุณวูฟมี equipment เต็มไหม งั้นใครก็ได้เก็บให้ผมหน่อยดิ
Thank you, Team 4. Do your best.
อะดรีนาลีนใครเอาไหม
โอ้โห challenge นี้โอเคขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะ โอเค อันนี้ก็ต้องหวังข้างหน้าว่าไม่มีโดรนก่อนไอ้ยไม่มีป้อมปืนพูดผิด หมายถึงว่าป้อมปืนที่มันจะตั้งข้างหน้า อ่ะเลื่อนแล้ว
Hold up, reloading.
Infector zombie.
Infector ฮะ อยู่กระสุนในหมอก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  ขึ้นนะ โอเคกล่องใหม่กล่องใหม่กล่องใหม่ก่อน
Angry bastards over there.
Juggernaut payload เลยได้ไหมใครมีมั่ง
Juggernaut!
I was saving this just for you.
อ่าเด้งเด้งเด้งละ
Found supply. Check this out.
There. I see a Juggernaut!
สวยสวย มี
Hold on, I'm reloading.
โอเคโอเคเพชรน่าจะพอยิงหนูนะ
พอครับพอ
โอเค <coughs> โอเคโอเคโอเค ไปไปไป ทีนี้ก็ต้องหวังดูไม่มีป้อมปืนก็จะเป็นเรื่องดีแต่ถ้ามีก็ต้องใช้ เอาหนูยิงเลยฮะ หนูอยู่ปลาหมอกไปก่อนกันเลิกกันเลิกปลาหมอกไปก่อนกันเลิกกันเลิก
Move silently.
หนูอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
หนูหน้าซ้ายครับ เดี๋ยวผมวางฟาร์มควันให้อันนี้
Supply bag. Dude, look.
I'll take that.
หนูหน้าซ้ายเนี่ยโดนนี้เอาหยิบนี้นะครับบูครับโดน
Check this out.
จะได้เร็ว
Hiroji, was LA this bad when you were there?
สวยครับ อยู่ในกล่องในควันในควันในควันอยู่ในควันอยู่ในควันอยู่ในควัน โอเคได้เลยได้
Angry bastards over there.
ขวาขวาขวา
Focus on the screamer!
Kill the screamer!
Using blasting gas!
There's bombs on the ground!
อ๋อควันสามควันสามควันสาม <laughs>
Someone shut that screamer up!
ไม่มีทุ่นระเบิดมีสี่รูผมเอา
I'll try not to throw my back.
เออ
Get that screamer!
Screamer อยู่ตรงนู้นไกลมาก reload เลยไหมหรือว่าตามปกติ
Juggernaut!
ไม่ต้องก็ได้ยิงปกติไปก็ได้อันนี้ใหม่อะ
Angry bastards over there.
ยิงปกติแล้วตาย น่าจะใหญ่นะจะกันน้อยสองตัว อ่าออกมาเนี่ย
Supply bag. Dude, look.
ใครไม่เต็มเอาให้หมดเลย ข้างหลัง Juggernaut ข้างหลัง Juggernaut
Juggernaut! More like Juggernaut, right?
โดนโดนโดนอันนี้อันใหม่อันนี้อันใหม่โดน
Self high five. Check this out.
งั้นเก็บให้ขึ้นได้หน่อยนะเก็บให้ขึ้นได้ไหมเก็บให้ขึ้น ได้ไหม
Dude, look. Hold up. Reloading.
ขอบคุณมากครับขึ้นละ Set up แล้วอ่ะต้องลงต้อง มีคนอยู่ล่างสุดนะ ไม่รู้ดิ ลงครับ ใช่ใช่ set up มันลงแค่ได้แค่นี้ เอาผม เราจะบีดไหมสามอัน ถ้าบีดก็ไปขวาแม่งให้หมดเลย
ผมมีบีด
เอางี้ก่อนเช็คเช็คใกล้ก่อนแป๊บนึงนะเช็คใกล้ก่อนเช็คใกล้ก่อน
มี
มี DP เหรอ
เป็นไอ้นี่เปล่า
เป็น semi ครับเป็น semi ครับเป็น semi เอาผมเอาเอง
I'll
เอ้ยผมเอาไอ้นี่มาดีกว่า reload แล้วมันกระสุนแรงเอาเงี้ย
ก็ได้ฮะที่เหลือปิด เยอะ
มันมีบีสามหรือว่าจะบีสองแล้วติด
เราขาดอะไรเปล่า
ตอนนี้เรามี auto หนึ่งอัน auto ไว้ข้างบนเลยนะบนซ้ายเดี๋ยวผมเช็ค heavy ก่อนนะ
Check this out.
เป็น RPG
Dude, look.
RG กับไอ้นี่
บีดไม่ได้
ได้ครับ
ออกไล่บิด
ได้ครับเดี๋ยวผม
ให้ซิสเตอร์ปิดก่อนนะ
ฟิกผม
คุณวุ๊บหลุดหรือเปล่า
คุณพีทเอาอันนี้มาไหมคุณพีทเอาติด auto สองอันมาเดี๋ยวผมไม่ได้เอามาเดี๋ยวผมไม่นี่กัน เอาเลยนะพร้อมยัง
This is going to hurt.
เดี๋ยวผมไปขวากับคุณเอ็มไปบีดสองคน
ตัวนะ
ได้ โอเคนะ ไป บีดตรงนี้นะครับ
ยืนข้างบนใช่ไหมหรือว่า
ยืนข้างบนครับใกล้ๆเกียร์สอง เดี๋ยวพอซอมบี้วิ่งมาก็ควันแม่งเลย มันจะได้ไม่แยกฝูง
Charge.
Check this out!
ไฟฟ้า
Time to get defensive.
จังหวะบีอย่าโดน damage นะมาละซอมบี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวผมไปไฟฟ้าก่อนอย่าเพิ่งยิงผมเด้อผมแบกกระสุน บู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  เดี๋ยวไม่มา
That's an OSHA violation right there.
อ๋อผม วา งกันใหม่ก่อน
Bull charging.
ผมจะเล่นประมาณกล่องประมาณโซนนี้นะคุณพีทจะ
Check this out.
ได้เล่นเคโมได้อะไรตรงนี้ นี่ ให้ละ
Bull's dead.
สกีมเกียร์สอง ครับ
Got a straight jacket.
สกีมเกียร์สองสกีมเกียร์สอง
Got a defense kit here.
auto อีกอันหนึ่ง ตอนเนี้ยโดนวางไว้ข้างๆ auto วางโดนข้างๆ auto สวยสวย เดี๋ยวผมลงไปยิงสกีแป๊บนึงเอ้ย infect กัน
Infected's on me.
ใช่ครับใช่ครับ ผมมี auto เอ้ยไม่มีเอ้ยผมยังคุณพีทคุณพีทอย่าเพิ่งคุณพีท อย่าเพิ่งมอเตอร์ หยิบไปแล้วไม่เป็นไรผมก็อาจจะวางเขียนซับ auto ไงมันมี auto ในตัวโคตรเยอะ
ออโต้เยอะนะ
โอเค ตัวนี้เด้อ
Found supplies.
กองมาหมดเลย หรือมีคนเก็บหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวบีบรอเกมมอผมรอมอเตอร์รอมอเตอร์ เข้าหมอเข้าหมอเข้าหมอ ควันควันแกแบ็กแกแบ็กแกแบ็ก ผมวางงานใหม่ผมวางงานใหม่อันตรงนี้
Check this out.
ผมมอเตอร์ได้ผมมอเตอร์ได้ เอ้ยมันผิดอันละผิดอันปะวะ
Dude, look.
Incoming bull!
อยู่ในหมอกอยู่ในหมอกไว้อยู่ในหมอกไว้
I see a big.
ไม่ได้เชื่อเลย
Ah, found supplies.
เคลียร์เว็บ ทันนะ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 
Dude, look.
Using masking gas!
This ought to do it.
Here it comes!
เรื่อยมาแล้ว
ตรงเนี้ย กันละโอเค
Hazmat, shoot it.
Ammo grenade out!
ถอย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 ตั้งใหม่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  ผมไปวางเกียร์สองละ
Supply bag.
ผมวางกระเป๋าเกียร์สอง กองเกียร์สอง
Check this out.
ไปก่อนนะ
ตรงเนี้ย อยู่ใน หมอกไว้เลย
Hold up, reloading.
จะได้ไม่โดนหลังตี
Dude, look.
ไม่เป็นไรไม่ขอตรงนี้กันก่อนนะ เดี๋ยวผมย้ายไปแถวว่าไม่ค่อยๆไปค่อยๆไป <laughs> อันนี้อันใหม่
ขยับ
ค่อยๆ เข้าไป
Two is under attack!
Cover me while I clean this shit up.
โอเค วาง
Ah, found supplies.
วางอ่ะ
ตอนนี้
We cannot let them over the gate! Using masking gas!
Oh, I'm getting good at this.
ผมวางใหม่อันนี้
Dude, look.
โอเคผมเกียร์สองใหญ่ปะหรือเล็ก
ใหญ่
ของใหญ่ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอเคใหญ่ใหญ่
Hold up, reloading.
ไปเรื่อง
เด้งกันละ อ่ะ
Supply bag. Check this out.
เอามาอีกเหรอ
Grenade out.
โอเคเราย้ายกลับไปเลยไหมที่เดิมที่เดิมของเรา
มาฝั่งนี้ดังนะ
ยังไม่เด้งครับยังไม่เด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้ว พอวางแถวเคมอมาอันนี้มาใหม่
Found supplies. Dude, look.
แถว mortar แถว mortar ตรงนี้ผม mark ตรงนี้ผม mark เห็นปะนี่ผม mark
Using masking gas. Loading fresh ammo.
วางตรงนี้
ยิงฟรี เอ้ยยิงขึ้นมาได้ไงวะ บอกมาบอกมา
Fuck yeah, let's go!
โอเค
Mine for
การเกตสวย ตอนนี้จังหวะสุดท้ายใครมี heavy ได้ก็ heavy เลยก็ได้
Dude, look.
There's an infector over here! Down! This will clear them out.
เฮ้ย
I see an grenade out.
Check this out.
แล้วใกล้ๆมอต้าใช่ไหม
ตอนแรก mortar ไม่มีตอนแรก mortar ไม่มี
Supply bag.
mortar จากไหนไม่รู้
Dude, look.
มอบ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 
ใครมี heavy gun ไหม heavy gun ในเนี่ย
Kill the screamer!
heavy gun gate ให้หน่อยสวย
Done playing
ตายตาย
Bullet
around.
ละ
charging.
Screamer!
โอ้อย่าอย่าอย่าเลยเดี๋ยวเรายิงกันเอง
Finally dropped the bull.
วางละอันใหม่ตรงนี้
Check this out.
Using masking gas.
โอเคอันนี้
Found supplies. Dude, look.
อันนี้
เย็นเย็นเย็น
Get that screamer! Hold on, I'm reloading. Check this out.
ไม่ใช่ไปวาง
Somebody
ยังนะผมยังไม่โดนเรื่องผมยังเต็ม
Supply bag.
แม็กอยู่เลย
Give me a sec.
Kill the screamer!
เหลือซากอะ
Kill that screamer! Fast! That screamer up!
Screamer ใช่อะ
หลอดเหลืองไอ้เด้ง
Reloading.
เออไม่ผมก็รู้ไง
Ah, found supplies. Dude, look.
ไอ้ความบ่อยเกิน
Get that screamer!
Screamer อะ ติด Screamer มาเลยไม่จบเลย
Using masking gas. Somebody take out the loud one!
โอเคจบละ ขอบคุณที่เข้า Screamer ให้ครับ
Supply bag.
เดี๋ยวยิงให้
Check.
นี่ก่อน
มันเป็น entering ใช่ไหม อ๋อ
On our way.
มีใครโดน damage ไหมผมไม่โดนนะเดี๋ยวผมเต็ม
Leader, we'll see you on the ship.
Roger that, rescue leader.
ผมอัดเอาอัดไว้ เอาไว้ส่งเป็นคลิปประกวดมีคน
เฮ้ย แนวทางแนวทาง
แนวทางสองแนวทางสอง
โดนเพราะ ใครเช็คยัง
<laughs> ยังไม่ได้เช็คเลย
ยังนะ
คุณเอ็มโดนครับ2 damage
อ๋
ใช่ครับคุณเอ็มโดนสอง damage ครับคุณเอ็มคุณโดนอะไรสารภาพมา
โดนเพื่อนครับ
<laughs> โดนตอนไหนอะ
โดนเพื่อนครับ โดนตอนตรงรถครับ แก๊สไม่โดนครับ โดนตรงรถครับ
รถเกรดแรกอะนะเกรดแรกไอ้เกรดแรกอันเกรดแรกอันแรกโดนเพื่อน
ใช่เกตแรกเลย โดนไปเม็ดนึง
โอเคแสดงว่าเราโอ้ยอีกเดียวแม่งเอ้ย
ได้ครับได้
แสดงว่าเห็นว่า
ผมเงียบไปไงแบบไม่อยากแบบว่าทำแบบ มันเสีย
เห็นภาพยังเห็นภาพ
อ่าประมาณนี้เห็นว่าประมาณนี้
ประมาณนี้เล่นประมาณนี้ได้
แต่ถ้าสมมติว่าเอาโดรนออกใช่ป่ะ มันจะเป็นนี่ผมมองเลยนะมันคือเอ็กเตอร์ ให้ปาไฟพวกจุดที่ซอมบี้มันจะผ่านดิ
พูดผมไม่อยากพูดเล่นนอก
อ่า
สวยแล้วรู้สวยแล้วเนี่ยประมาณนี้
อ่าสอนนะสอนนะประมาณนี้
เห็นภาพแล้วเห็นภาพ
เราว่าเราแก้เอง ได้ครับได้ครับ